Club Friday Show.
ป้าจี๊คะในวันนั้นประสบความสำเร็จจากกระบวนการคนใช้ กำลังโด่งดังเลยทำไมถึงตัดสินใจไปเรียนต่างประเทศอะคะ
ความจริงไม่เคยคิดนะคะว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จขอให้ได้ทำงานเราเป็นคนชอบงานแล้วตอนนั้นที่เล่นขบวนการคนใช้ไม่ใช่ว่างานเบื้องหลังไม่ทำนะงานเบื้องหลังก็ยังทำทุกอย่างใช่เพราะว่ามันเป็นสองหน้าที่เราก็ทำอะไรของเราไป
ค่ะ ก็ยังทำอยู่อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วพอดีเนี่ยเออก็มีเรื่องของการไปต่างประเทศเพื่อนที่เรียนจุฬามาด้วยกันอ่ะโอ๊ยไปหมดเลยเฮ้ย ไปแล้วนะจะไปเรียนที่โน่นที่นี่เราก็มองเพื่อนเออเออเออไปไปให้สนุกแต่เรารู้ว่าอย่างเรานี่ไม่มีทางไปเมืองนอกได้เอง
เพราะ
จนการไปเมืองนอกเนี่ยมันยากถูกไหมหนึ่งทั้งยากสองทั้งใช้เงินมากเรารู้ครอบครัวเราไม่มีทาง
ค่ะ
ที่จะมา support เราในเรื่องนี้แต่แม่น่ารักมากเลยแม่บอกอยากไปหรือเมืองนอกไปไหมเดี๋ยวแม่จะเอาบ้านไปไว้ที่ธนาคาร
โอ้โห
เออ
เหรอ
เราฟังแล้วเราก็แบบสะดุ้งอ่ะสะดุ้งในจิตแล้วคิดว่าโอ้แม่เสียสละกับเราขนาดนี้เลยเหรอ เออเราก็เลยบอกว่าอุ้ยไม่ต้อง ไม่ได้คิดว่าจะได้ทุนหรืออะไรนะไม่ได้คิดเลยแต่เราคิดว่าถ้าเผื่อเขาผ่อนส่งไม่ทันทุกเดือนเนี่ยฉันกลับมาแม่กับยายฉันไปไหนเนี่ย
ค่ะ
บ้านเบิ้ลถูกยึดไปหมดแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องแม่ไม่ต้องหรอกอยากไปเฉยๆเพราะเพื่อนมันไปกัน
ค่ะค่ะก็เลยไปสมัครเพื่อเป็นนักเรียนทุน
ตอนนั้นที่ไปสมัครเพราะว่ามีเพื่อนมาบอกบอกว่า British Council เขากำลังเปิดรับสมัคร
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่ดีคืออะไรหนึ่งไม่ต้องได้เกียรตินิยมก็ไปสอบได้แล้วก็สองอยากจะเรียนคณะไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
โอ้ยดีจังเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องของฉันฉันจะต้องใช้ทุนนี้ให้ได้ แล้วเราก็เริ่มต้น เขาจะต้องมีการสอบข้อเขียนก่อนไงเออพอเราส่งข้อเขียนไปเราก็ดูว่าอุ๊ยมันยังไงนะในข้อเขียนของเรามันก็ต้องได้มั่งนะจบอักษรมาเนาะเออก็ไม่ได้เก่งกาจนักหนา
ค่ะ
พอข้อเขียนผ่านอูเราก็ดีใจมากเลย
อ๋อ
คราวนี้ก็เราก็เริ่มไม่ดีใจตอนจะสอบสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
ค่ะค่ะ
ใช่ เพราะเรารู้แล้วว่า standard ของทาง British Council แล้วคนที่จะมาสัมภาษณ์เราคืออะไรยังไงแต่เราไม่มีทางที่จะหมดความพยายามความพยายามเราต้องตั้งใจไว้เลยว่าไง ฉันรู้แล้วจะสัมภาษณ์ฉันเดี๋ยวฉันจะไปเขียนมาก่อนเลยว่าอยากรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับฉัน
เก่งข้อสอบเก่งข้อสอบ
อ่าค่ะ
ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งต้องถามแล้วทำไมอยากได้ทุน
ค่ะ
เออแล้วจะไปเรียนอะไรแล้วเรียนมาแล้วเนี่ยเออกลับมาจะมาทำอะไรให้ประเทศชาติฉันเขียนไว้หมดเลยแต่ป้าเขียนเป็นภาษาไทยนะป้าเขียนเอ๊ะแล้วก็ขยายความขยายความขยายความแล้วทำไงเราจะทำไงดีครูคนหนึ่งที่อักษรจุฬาที่มาสอนเรานะเป็นครูพิเศษชื่อครูบ๊อบบ๊อบฮอลิเดย์ขอบคุณครูบ๊อบมากเลยบ๊อบ I จะต้องไปสอบแล้ว I จะต้องพูดภาษาอังกฤษเยอะมากถ้าเกิดเขาถามมาเนี่ย I เขียนภาษาไทยไว้แล้วเนี่ยเออครูช่วยทำเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอู้ได้ได้โอ้ครูบ๊อบทำเป็นภาษาอังกฤษให้หมดเลย
ค่ะ
โอ้
แล้วไงคะใช้ท่อง
ถูกต้องสิ ไม่ท่องเอาเคาะเคาะมันคงไม่เข้าสมอง เราก็เลยบอกว่าขอบคุณมากนะครูบ๊อบขอบคุณมากเลยพอเสร็จเรียบร้อยเราก็ท่อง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 มันไม่มีอะไรเกินความพยายามถ้าเปิดสมมติสำเนียงเลยไม่ได้หรืออะไรเนี่ยเราก็ให้คนช่วยฟังเราคนที่เขา
อื
รู้มากกว่า
แปล
ม
แล้ว
ว่านี่คือการฝึกซ้อมคำตอบอย่างแท้จริงเลยเตรียมทุกอย่างแล้วก็ลองอ่านฝึกสำเนียงปั้นเลย
ถูกต้อง oh yes yes
แล้วสุดท้ายที่เก่งข้อสอบไว้ตรงไหมฮะ
นี่
เราไม่ปล่อยให้เขาถามข้อสองถ้าเกิดเรายังพูดข้อหนึ่งได้
อ๋อ เข้าใจ อธิบายไว้ก่อน
ถูกไหม เออเราอธิบายไว้ก่อนแล้วเรื่องที่บรรยากาศในห้องของการสอบเนี่ยจะบอกเด็กๆไว้นะถ้าเผื่อเด็กๆอาจจะต้องไปเจอเราจะต้องนั่งอย่างเงี้ยนี่สามคนมากๆแล้วนะตอนนั้นแปดคนแล้วนั่งเป็นแบบเกือกม้า
อ๋อ ค่ะค่ะ
เออแปดคนแล้วระหว่าง
ตื่นเต้นไหมฮะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่ว่าฉันอยู่บนเวทีคนดูฉันมากกว่าแปดคน
อ่
โอ้
เออ
เอาจริงๆตรงนี้มีผลมากนะ
า ใช่
ใช่มีผลมาก
คือวิธีคิดค่ะ
มันต้องเลยแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามองไปตายแล้วฝรั่งฝรั่งฉันยังไม่อายฝรั่งฝรั่งก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครเพราะฉะนั้นภาษาฉันอะก็อาจจะได้จากชนบทของฉัน
ค่ะ
แต่มีอาจารย์คนไทยด้วยอะเข้าใจไหมแล้วพูดภาษาอังกฤษให้คนไทยฟัง
ค่ะ
ซึ่งเป็นท่านอาจารย์ทั้งนั้นเอาละอาจารย์คะหนูจะไม่มองหน้าอาจารย์เด็ดขาดเราก็ฝรั่งเราก็ไม่มองเรามองข้ามศีรษะเขาไปเลยอันนี้มันเป็นวิธีของการแสดงอย่าไปจ้องหน้าใครสมมุติป้าหันหน้าหลบเมื่อไหร่แสดงว่าป้ารู้สึกแล้วว่าเอ๊ะหนูอาจจะสนใจไม่สนใจป้าก็รีบหันหาอันเข้าใจป่ะ
ค่ะ
อื
เออ
ม
เออในที่สุดเนี่ยเราก็เลยนั่งพอเรานั่งปุ๊บเราก็เริ่มทักทายสวัสดีโน่นนี่นั่นประโยคแรกเราจะบอกเขาก่อนเลยว่าขอบคุณมากนะที่ให้ฉันได้มีโอกาสได้เข้ามานั่งตรงนี้เพราะว่าข้อเขียนของฉันผ่านและฉันอยากแสดงความขอบคุณพวกคุณทุกคนที่เห็นประโยชน์การศึกษาบลาบลาบลาพูดจนงงอ่ะยังไม่ได้ถามสักคำหนึ่งเลยอ่ะเอาอินี่พูดก่อนแล้วเออและอีกอันหนึ่งที่ป้าจะต้องเต็มที่เพราะอะไรคนสอบเป็นพันอ่ะรับ
ค่ะ อ่า อ๋อ
โอ้โห
หกคน
โอ้โห
โอ้โห
หกในพัน
หกในพันแล้วก็ธรรมดาเนี่ยสาขานี้ไม่เคยมีสำหรับ British Council เพราะ
ค่ะ
คือสาขานักแสดงอะ
จะเป็นทางด้าน การเออเออเราขอไปเรียนเรื่องการแสดงเอออะไรที่เกี่ยวกับการแสดงเบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรได้หมดเขาก็จะมีอะไรที่เป็นหมอเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผังเมืองเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับวิชาการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดว่าเราต้องพยายามอ่ะเราก็พูดพอพูดข้อหนึ่งเสร็จพอเขาทำท่าสนใจป้าก็ต่อข้อสองทันทีแม่ก็พูดตามต่อเออ
อื ม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ว่าเขาถามมาแล้วกลัวเราฟังไม่ออก
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแบบฉีกประเด็นน่ะแล้วแล้วอยู่มาได้ยังไงธรรมดาเขาเอาแต่ทางด้าน academy ใช่ป่ะแล้วนี่อยู่เต้นกินลำกินอะไรอย่างเงี้ยป้าก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยภาษาลูกก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยพูดหมดเลย
ค่ะ ที่สุด เราได้
สุดท้ายก็แยกได้ไป
โอ้ได้ไป
มีมีสักคำถามไหมที่ไม่ได้เตรียมไป
ไม่มีเพราะเราพูดก่อนถาม
อ๋อเหรอทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ ใช่หรือไม่งั้นเขาก็แบบว่า
เฮ้ยเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะ
ใช่ไหมมันมันเหมือนแบบบางอันที่เขาพูดกับเราคือแบบโอ้เขา agree นะในความคิดของเรามันเป็นอย่างนี้เออมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะป้าบอกโอ้ yes แล้วป้าก็เลยแบบว่า
แล้ว thank you ไว้ก่อนใช่ไหม
Oh yes, thank you very much for you to give me the opportunity อย่างเงี้ย แล้วเราก็อย่าไปอายนะเพราะเราอยากจะไปเราอยากจะได้
ใช่เพราะว่า ชีวิตสาวไทยได้ไปอยู่ในต่างประเทศวันนั้นเราเป็นยังไงบ้างคะชีวิตสาวไทยในต่างประเทศคิดถึงบ้านไม่ไหวแล้วรู้งี้ไม่มาดีกว่า
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะก้าวข้ามพ้นธรณีประตูบ้านดิฉันมีความสุขแล้วเพราะดิฉันรู้ว่าจุดมุ่งหมายของดิฉันข้างหน้าคืออะไรไม่มีเดินหน้าถอยหลังโอ้โหสอบสัมภาษณ์ก็ยากขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
เออแม่ก็ไปส่งที่สนามบินเออแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คุยกับแม่แม่หนูคิดว่าถ้าเผื่อหนูไปเนี่ยหนูว่าถ้าเผื่อหนูชอบใครหนูจะมีแฟนนะ
นี่พูดพูดกับแม่ไว้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วแม่บอกเอาเลยเออชอบใครก็ชอบเลยถ้าเผื่อสมมุติว่าจริงๆแล้วอยู่กันไม่ได้ก็เลิก
อุ้ยแม่ก็เก๋มากเลยเนาะ
เก๋มากแม่
ซึ่งแม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่ตอนอยู่มหาวิทยาลัยแล้ว
โอ้ยพูดกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แต่ที่เก๋กว่าคือ
เออ ฮะไม่มี เอ๊ะฉันจะเป็นศัตรูหรือเป็นมิตรกับคนนี้เนี่ย ฉันยังไงดีเนี่ยฉันก็อยากได้งานของเขานะเออไม่แต่ว่าเราไม่ได้เตรียมตัวไงว่าเราจะไปเพื่อจะมีแฟนไม่มีแฟนเราคิดอย่างเดียวแล้วก็มันมีความสุขแล้วมันสนุกมากเวลาที่ไปเรียนนะนะ
ค่ะค่ะ
เออยี่สิบยี่สิบกว่าคน
อันนั้นนานเท่าไหร่คะ ไปอยู่
ทุนเนี่ยมันได้แค่ปีกว่าเอง
ค่ะ
ไปอังกฤษที่อังกฤษ
เออไปอังกฤษค่ะแต่แล้วในที่สุดเนี่ยพอตอนที่พอเรียนไปแล้วอะไรไปแล้วเราก็เริ่มมันไม่ได้หรอกหนึ่งเราเป็นคนชอบเมืองนอกมากสองเราต้องหาที่ไปต่อ
นอกเหนือจากการเรียนแล้วเรามีใครที่ผ่านเข้ามาการแสดงก็ต้องมีผู้ชายหล่อ
ฉันอยู่เบื้องหลังฉันย้อมผ้าฉันปีนสายไฟฉันเก็บไฟ
แน่นอน อ๋อเหรอ
โอ้ฉันตอกฉากฉันไม่เจอผู้ชายข้างหน้า
ผู้ชายเบื้องหลังก็ได้อะ
ไม่ได้มันดูไม่ได้ ไม่ได้แต่เราอยู่หอของมหาวิทยาลัยใช่ไหมแล้วห้องที่เรานอนก็อยู่ห้องหน้าสุดก็บอกก็มีเด็กพวกคนเด็กคนไทยมา
ค่ะ
มาหามาอะไรเงี้ยนี่ฟังก่อนนะ เวลามาหาถ้าเผื่อมีกระถางต้นไม้กระถางดอกไม้เมื่อไหร่วางไว้ที่ข้างหน้าห้อง
ค่ะ
ตรงหน้าต่างอะ ไม่ต้องเคาะประตูเรียกฉันนะแสดงว่าฉันมีผู้ชายอยู่ในห้อง
อื
เออชัดเจนไหม
ม ชัดเจนมากค่ะ
เออชัดเจนมาก
แล้วมีไหมคะ
เด็กบอกว่าตั้งแต่วันมาถึงอังกฤษจนวันออกจากอังกฤษไม่เคยมีกระถางเลย
แต่ที่กลับมาเมืองไทยด้วยเหตุผลข้อเดียว ตอนนั้นคือทำไมถึงอยากกลับมาเมืองไทยแล้วคะ
เออ เอออยากกลับมาเมืองไทยเป็นเพราะว่าก็เป็นห่วงแม่กับยาย
อืม
แต่ก่อนที่จะกลับเมืองไทยเนี่ยช่วงที่อยู่ที่อเมริกามีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะอาจารย์คนนั้นอ่ะเขาเป็นแบบว่าเขาดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเราบอกว่ามาอยู่ทำไมที่นี่ชื่อเสียงเกียรติยศรออยู่ที่เมืองไทย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อ อาจารย์ท่านนี้บอกเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ไปคิดอะไรนะแต่พอช่วงหลังเนี่ยเราก็เลยเริ่มนึกถึงไงบอกว่าอ๋ออ๋อชื่อเสียงเกียรติยศแล้วพอกลับมาก็มีคนติดต่อมาว่าให้ไปออกรายการ
ไปเล่นเกม
เออเล่นเกมมาตำนัดเราก็ไม่รู้จักแล้วเป็นไรเราก็ไปเล่นเกม
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นเกมโชว์ที่ดัง
ดังมากค่ะ
มา ก
เออแล้วในที่สุดพอไปเล่นเนี่ยฉันก็คึกขนองเข้าใจเปล่า <laughs>
เต็มที่ในทุกๆที่
เต็มที่ทุกทุกที่ไม่เต็มที่ไม่ใช่ดิฉันก็สนุกสนานมากเลยเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้านเออแล้วเขาก็ตามมาอีกวันหนึ่งเขาโทรมาบอกบอกว่าเออถ้าเผื่อสมมติว่าจะให้มาเป็นพิธีกร เอาไหมอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ยเอาสิคะ
ก็เลยเริ่มต้นเป็นพิธีกรคู่กับคุณพิชาติหาญเชียงเนี่ยอัน่เนี้ยคืออันเนี้ยทันละ
ใช ใช่ เออหนูท่านนี้เออก็เลยไปแล้วก็แบบมันก็สนุกอ่ะคือเราสนุกกับทุกอย่างนะ
อืม ค่ะค่ะ ป้าจี้ก็ถือว่าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปตั้งสามปี
ค่ะ
นะคะความรักมาบ้างหรือยังคะป้าจี้คะ
ค่ะ หนานะคนพวกนี้
เดวิดโบวีนี่คือยังไงคะป้าจี้
นั่งเคียงกับอีฉันอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห ลงเรือลำเดียวกัน
เราเดียวกัน
ค่ำคืนวันนั้นจบลงแบบผ่านไปหรือว่าป้ามีโอกาสได้เป็นอัชราพันธ์โบวี่
Club Friday Show.